สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมพระเจ้า XZ กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม dandysworld กันอีกครั้งแล้ว เออ น่าจะไม่อีกครั้งนะน่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมน่าจะอัดคลิปนะสำหรับ dandysworld นะ ก็มีอัปเดตมาใหม่สำหรับอัปเดตฮาโลวีนซึ่งผมก็จัดไปแล้วตัวหนึ่งซึ่งก็ยังเหลืออีกสองตัว ซึ่งเอ้ยไม่ใช่สองตัวสิสามตัว คือผมเจอ main character ไปแล้วรอบหนึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะโหดใช้ได้คือมัน แน่ไงเนี่ยคือเราต้องเอาของให้มันตลอดเวลา ซึ่งของที่จะให้มันเนี่ยก็คือได้ทุกอย่างเลยนะครับในช่องเก็บของซึ่ง ถือว่าโหดใช้ได้นะ ก็คือถ้าเกิดไม่มีของให้มันก็คือ ความเร็วของมันก็ถ้าเกิดเป็น Twisted ความเร็วของมันเท่าๆกับกิสเทนเลยนะ ก็มันจะรองลงมาจากกิสเทนหน่อยก็คือกิสเทนวิ่งเร็วกว่า นี่ เนี่ยมันจะเป็นตัวแบบนี้ คือที่ผมเจอเนี่ยผมเจอชั้นห้านะ คือที่มันเจอได้ง่ายก็เพราะว่านี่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 อันนี้นี่เลยเจอง่ายครับ ซึ่งสำหรับตัวละครใหม่ก็ไม่มีนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเสียงเข้าไมค์เสียงอะไรเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ก็โอเค ไว้เล่นกันเลยดีกว่า ซึ่งผมยังไม่รู้ skill ตัวใหม่เลยเดี๋ยว คือเอ่อสำหรับ ทางด้าน skill เอ้ยไม่ใช่ทางด้านของเอ่อเอฟเฟกต์ผมไม่รู้ว่า skill อะไรนะยังไม่ได้ไปลองเล่น แต่สำหรับเอ่อไอพวกพัสไม่ใช่ passive สิไอพวกเอ่อ ลืมลืมชื่อ นั่นแหละก็ถือว่าใช้ได้ ซึ่งไออัปเดตนี้ก็จะมีตัวสีสีเลือดสีเข้ามาด้วยถือว่าใช้ได้เลยนะเลือดสี ก็ถ้ามันเลือดสีเยอะนี่ใกล้ได้แล้วนะแต่ว่าขาดอีกเจ็ดร้อยฟักทองเลย ก็ก็ได้นะถือว่าโกงใช้ได้เลยนะถือว่าปั่นเร็วใช้ได้แต่ว่า ค่าการเดินนี่ถือว่าย่ำแย่มาก อาจจะเอาเซต ดีๆไปโอเคเดี๋ยวเราเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะไปไปไป แล้วก็เมื่อคืนนี้ใครมารอบ้างนะส่วนผมก็มารอเหมือนกันนะก็ผมก็มารอปกติเกือบทุกเกือบทุกอัปเดตนะ แต่ อะไรอะจะเล่นคนเดียว <laughs> ผมโดนอีกแล้วอ่ะทะลักกันมาเลยอ่ะเมื่อกี้ ก็ผมรออัปเดตกันทุกวันนะแต่ไออัปเดตเอ่ออะไร ผมไม่ทันอัปเดตคริสต์มาสนะไม่ทันอัปเดตคริสต์มาสแต่ว่า ก็เออไม่ทันอัปเดตเอ่ออีเตอร์ ส่วนใหญ่ไอพวกอัปเดตลองไอพวกอัปเดตที่ไม่ใช่อัปเดตอีเวนต์น่ะเออ มันไม่ค่อยได้เข้าไอพวกอัปเดตของ ไอ แปรงสีฟันตาช้าง ผมเรียกว่าแปรงสีฟันดิ ไอตัวแปรงตัวแปรงกับเอ่อ กับไอตัว ลืมชื่อ ที่รู้ๆคือตัวดำๆเออนั่นแหละตอนนั้นนั่นแหละ ก็ถือว่าเออ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ แต่ตอนนั้นผมคือผมไม่ได้ลองไงโอเคมา skill โอ้ไม่มี skill โอเคแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่แหละ skill check มันก็คล้ายๆป๊อปปี้กับบล็อกเทนนั่นแหละ stamina ถือว่าใช้ได้เลยร้อยห้าสิบก็เท่ากับพวกนั้นอะ แต่ต้องมารอดูก่อนว่าทำอะไรได้กับ skill นะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ดู skill เลยอะอ่านไม่ออก ยังไม่ได้แปลอุ้ยเจอไอ้นี่พอดีเลย โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ถนัดอะ มันเหมือนมันเหมือนผับเวลัสอะ โอ้แล้วคือผมไม่ชอบท่าเดินอย่างแรงคือแบบ ดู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  ก็ยังไงอะ มันแบบมันดูแบบท่าเดินมันดูหน่วงหน่วงแบบปึ้งปึ้งปึ้งไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวา ปกติตัวมันก็จะเดินแบบตุ้มตุ้มตุ้มไปซ้ายขวานะแต่อันนี้มันดูหนักหนักอ๋อ เป็นเพราะกระตุกแน่เลย ไม่ได้เอาโรเจอร์มาไม่ได้หรอกเราจะเล่นตัวนี้แหละ ก็ถ้าเกิดเน็ตกากก็ขออภัยด้วยกันนะพอดีเน็ตกากเกินไปโอ้ ผมว่าพวกคุณไม่น่าจะเห็นความกากคนนี้หรอก ไม่เห็นผมไม่เคยเน็ตกากไม่ใช่ดูดีๆอืมที่มันกระตุกมันไม่ใช่กระตุกทุกคนมันเป็นการสายภาพเออมันเป็นสายเอฟเฟกต์เฉยๆผีมันเลย มาปั่นเครื่องโอ้ skill check ใช้ได้เลยเออไม่ดิมันอาจจะไม่ใช่ skill check ของตัวนี้อยู่แล้วเพราะว่าผมใส่ขยายมาแว่นขยาย แต่ถือว่าปั่นเร็วใช้ได้แต่ต้องรู้เราดูก่อนว่าหลังจากปั่นจะได้อะไร หรือเปล่า โอ้ไม่ได้อ่าน skill อ่ะอืม ไม่ก็อาจจะไปดูของยูทูบเบอร์คนอื่นนะ ไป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  ก็ถือว่าเช็ค skill check ก็ใช้ได้ความเร็วปั่นก็ใช้ได้ ไม่ไม่ได้ใช้ได้หรอกถ้าเกิดใส่ใส่ ใช้เซตนี้เหมือนผมนะก็น่าจะประมาณนี้แหละ หรือว่า จะได้เออมันเหมือนกับไออีเวนต์คริสต์มาสปะ เหมือนกับอีเวนต์คริสต์มาสว่าแบบเออได้เยอะกว่าเดิมได้ฟักทองเยอะกว่าเดิมใส่ตัวนี้ได้ฟักทองเพิ่มนะ ใช่ปะ ก็ที่ดูมาไม่มี skill เลยเลยอ่ะอาจจะใช้แบบพวกของ ไม่เกี่ยว ปั่นไปเรื่อยๆเลย แบบชิวๆ ชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เรื่องปกติ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกันนะ กลับมาใหม่กันนะครับ เมื่อกี้พลาด เมื่อกี้พลาดโดน โดน โดน โดนไอ้ตัวของกระโหลกตีไป มันถ้าเกิดผมไม่ชอบมันล้อลากทวิตเตอร์แบบ โอ้ มันตามนานมากอะ คือมัน ทำไมตัวในอีเวนต์ฮาโลวีนถึงวิ่งเร็วกันจัง คือมันวิ่งเร็วอะ คือมันตามรัวๆ โดน โดนเลยอะ แล้วเสียเสียไปแล้วด้วย ปั่นอีกเครื่องนึงก่อนเลยมา เพราะว่าไอ้เครื่องนู้นก็ ไอ้ ไอ้ ไอ้เครื่องข้างในน่ะจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเครื่อง เนี่ย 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 เน็ต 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 เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องอาจจะไปล้างเครื่องซะหน่อย โอเค เดี๋ยวค่อยไปล้างแล้วกัน เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าลิฟต์จริงๆก็ได้อะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว ถึงลิฟต์เรียบร้อย ผมมีความรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้มันดูกระจอกมากเลยนะ โอ้โห เดี๋ยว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  ผมว่าตอนนี้ดัดดี้อะมีลิขสิทธิ์ละ <laughs> โอ้โห ไปจดทะเบียนกับใครมาครับเนี่ย สงสัยน่าจะเห็นว่า ผมมีความรู้สึกว่าตัวนี้มันดูแบบไม่ได้ด่าตัวนี้นะ แต่คือมันดูกระจอก คือแบบมันเดินแบบมันเดินช้ามากไอ้ตัวเนี้ย มันสามก็จริงอะ มันดูแบบมันเดินช้ามากแบบ เนี่ย มันก็ดูเดินเร็วนะ มันดูเดินปกตินะ แต่คือมันหนีแทบไม่ทันอะ อาจจะเป็นการ survey ของตัวแต่ละตัวด้วย เพราะว่ามันปรับเดิน survey ใหม่คือ แบบ ตอนแรกมันเดินแบบสมมติมันเดินไม่เข้าริม ทีเนี้ยมันเดินเข้าริมได้ โอ้โห โคตรโหด โดยรวมเหมือนแค่ตัวปั่นเฉยๆอะ ไม่ ไม่ใช่ตัวแบบมาวิ่ง เพราะว่า ถ้าเกิดล่อนี่ล่อแทบไม่ได้ ดูดิทวิตเตอร์ตามเกือบทันอะ เนี่ย เนี่ย คิดดู มันเหมือนทำให้ทวิตเตอร์แบบเห็นนานขึ้นน่ะ <laughs> เป็นเพราะกระดูกหรือเปล่า นี่กระดูก ยังไม่ถึงชั้นห้าจะตายละ เดี๋ยวตัดไปเหมือนเดิมฮะฟู อันนี้จะเป็นรูปตอนเลือดการ์ดนะครับ เป็นยังไง เอ่อ อันนี้กัน หัวใจ โอเค เดี๋ยวขอตัดไปเลยแล้วกันนะ เพราะผมคิดว่าชั้นสามไม่น่าจะมี แต่ถ้าเกิดมีเดี๋ยวจะอันนี้คลิปให้แล้วกัน โอเค มาผมกลับมาแล้ว ซึ่งชั้นสามก็ไม่มีอะไร มีแค่โรเจอร์กับชิงชานะ คืออะไรอะ ก็สำหรับผมคิดว่าเจ้าไอ้นี่นะ มันในความรู้สึกก็ดูก็ที่ตอนแรกผมก็บอกว่ามันแย่แล้วพอดูไปเล่นไปเล่นมาก็ มันเหมือนจะแย่แค่ชั้นแรกที่มีตัวเนี้ยเออมีตัวมา โอ้มันอันนี้นาน พอมาลองไปลองมาก็เออถือว่าใช้ได้นะ มันก็ประหยัด stamina ใช้ได้แบบว่าวิ่งตั้งแต่อีกมุมหนึ่งมาอีกมาตรงลิฟต์ ถือว่าใช้ได้ ไป เดี๋ยวผมจะ skip ต่อเลยไปถึงชั้นที่ห้าแล้วเราจะไปดูกันว่าจะเจอ main character หรือเปล่า โอเคเรามาถึงชั้นห้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาชั้นต่อไปนี่แหละ ก็เรามาดูกันว่าชั้นห้าเราจะเจอตัวอะไร เพราะว่าชั้นห้าการันตี ได้ตัวอีเวนต์แน่นอน แล้วก็ด่านผมไปดูมาแล้วก็ค่อนข้างสวยใช้ได้ แล้วมาดูกันว่าจะได้ตัว main หรือเปล่า ซึ่งก็จะพอแค่ด่านห้านะครับ เพราะชั้นห้านะ เพราะว่าจะเร็วหน่อยนะคลิปนี้ ผมรีบนะคลิปนี้ก็สั้นหน่อยนะ เออก็ขอโทษด้วย โอเค ขอตัว main ขอร้องละค่ะ เออคือไม่ได้ โอ้โห ไม่ใช่ว่าผมดูจากระยะพันลานะ เห็นไอ้ขาวๆใช่ไหม มันตัวกูนี่หว่า แล้วก็ ถ้าเกิดมันตัว main จริงๆนะ ตัวเนี้ยมันจะมีเขียนอยู่แบบเขียนแบบเหมือนคริสเทนเลยว่ามีคนมาหรือเปล่า มีคนมา ไม่ก็ฉันต้องการลูกอมอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วตัวมันก็จะอยู่ตรงนี้ แม่งก็สุ่มไปเรื่อยๆ แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะ เขาคือใคร ทีชา ไปเลยดีกว่าปะ เดี๋ยวพาไปสำรวจแมวก่อนนะนี่แมวก็จะมีประมาณนี้ ก็จะมีข้างใน ตรงนี้ก็จะมีทางนะ ไอ้ทางตรงนี้จะเป็น เป็นห้องของเอ่อไอตัวสับไอตัวฟักทองนะ ตัวเมน เป็นห้องตัวเมน ที่ไม่เหมาะกับตัวเมนอย่างแรง โอ้ไอตัวตัวละครใหม่นี้น่าจะชื่อลูกปะ เพราะมันตัว R R ลูก ลูก นี่ แต่มันจะไม่ใช่แบบนี้ตัว โอ้ยอันนี้สูงกว่านะ ทวิตเตอร์สูงกว่า โอเคคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบครับ ขอถามหน่อยนะ มีเกมอะไรอยากให้ผมเล่นอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ที่ใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมจะอันนี้แล้วก็มาทำคลิปให้ แล้วก็ผมจะทำคลิปทุกๆสองวัน ถ้าเกิดวันไหนไม่ยอมทำคลิปก็ ไม่ต้องแชทมานะครับ ก็คือผมขี้เกียจ แล้วก็เมื่อยนะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะทุกคน แล้วผมจะได้มาทำคลิปใหม่นะ โอเค บาย